จะเชิญอาจารย์พาอาจารย์ไปเดิน
อ่อยอ่อยไหมไม่อ่อยไหมหรือยังไง
อ่อยๆไหม ฝนตก ไอ้แม็กเอากระดาษนั้นออกเอาเก้าอี้กันมาวางเทียบกันตรงนี้
อ๋อไม่มีค่ะทีนี้ไม่มีอย่างนั้นนะคะ
ได้
ได้เลยค่ะ
เท่ๆอย่างนี้แหละ สวัสดีค่ะพี่หมีสวัสดีค่ะ
พี่หมีสวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่หมีค่ะ
ได้ คับแคบนิดนึงนะคะ อาจจะมีความคับแคบคับอะไรไปนิดนึง
จริงค่ะ อาจจะไม่พอนะคะเพราะปกติพี่แพรรี่ก็ขับมอไซค์ค่ะ
โอ้ฝนตก
ฝนอ่อยใช่อาจารย์ฝนอ่อย
ต้องมีร่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สีแดงๆจะได้แบบ เพราะว่าอาจารย์เขาชอบใส่สี อาจารย์สีขาวจำได้ก็เป็นแฟนพี่หมีไงใช่ไหม จำได้เราจะจำไม่ได้สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ Welcome to ค่ะ
เอาร่มตาร่มมาหน่อย
Welcome to ตะกัดเงา ตะพี่ตาคาล่มค่ะ มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เชิญครับค่ะเชิญค่ะอาจจะ
ครับสวัสดีค่ะ
แต่งตัวรอเลยใช่ไหมเนี่ย
คับแคบ สักนิดนึงนะคะอาจารย์
<laughs>
เดี๋ยวเชิญ
สวัสดีนะคะ
มาพร้อมกับฝนเลยเนี่ย
เข้าห้องน้ำก่อนไหมคะ นะ
วันนี้เอาช่องคุณแพรรี่เป็นหลักเลย
อาจารย์ของอาจารย์ได้นะ ให้ FC อาจารย์แบบ
อยากให้มันให้ทุกคนมารวมในช่องนี้
อ้าวเหรอคะ
ได้อยากให้มารวมกัน
มาค่ะ
เดี๋ยวให้
สวัสดีทุกคนค่ะขอดอกไม้ขอดอกใจด้วยค่ะ
ตาไลท์โอเค เอาโทรศัพท์เครื่องนึง
เดี๋ยวส่งไอ้นี่ผมหน่อยส่ง ช่องเพราะว่า
ช่อง แพรรี่มาร์เก็ตครับ
แพรรี่มาร์เก็ตใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ใช่ครับเดี๋ยวต้องถามพี่ตาเรื่องช่องต้องถามพี่ตาครับพี่หมีพี่ตานี่พี่ตาเดี๋ยวพี่ตาเอาช่องให้พี่หมีหน่อย
เพราะว่าผมจะ ช่องอะไรนะครับ
แพรรี่มาร์เก็ตเสื้อเหลือง เพราะเสื้อแดงนั่งอยู่นี่แหละค่ะ
ตกมากไหมหนูว่าจะพาอาจารย์ไปเดิน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่
นี่ตรงนี้เดินไป
ไปค่ะ
อ๋อ
อาจารย์อยากเดินไหม
ได้
หรืออาจารย์จะนั่งรถไป
มันไกลไหมล่ะ
ก็ประมาณ500 เมตรอยู่
เดินได้ไหมล่ะ
เดินได้ค่ะปกติหนูเดินทุกวัน
ถ้างั้นเดินไป
แต่ว่าให้ลูกศิษย์อะขับรถไปก็ได้นะไปรอได้
ใช่ครับเพราะฝนมาเริ่มอ่อยแล้วค่ะ
ถ้าเผื่อฝนมันตก
เดี๋ยวฝนตกหนักนี้นะ
เดี๋ยวไลฟ์ใน TikTok เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวเองเอาร่มมา
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะไม่ได้ได้แล้วเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวจะเข้า ทุกคนคะเดี๋ยวย้ายไปไลฟ์ไปช่องพี่แพรรี่เลยนะคะ แพรรี่มาร์เก็ตนะคะเตรียมตัวไปช่องนู้นเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะดูแลพี่แพรรี่แล้วเพราะอาจารย์มาแล้ว นะคะ
หรือต้องไปดูบ้านเราเอาโทรศัพท์เราไปไลฟ์สดได้ไหมล่ะ
ได้เลยอาจารย์ไลฟ์เถอะ
แล้วเดี๋ยวตอนขายช่วยกัน
ไลฟ์ได้แล้วหนูครับ
ค่อยเอาช่องคุณแพรรี่เอาแค่โทรศัพท์เครื่องดำมา
ป่ะค่ะ มาแล้วค่ะป่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะไปนู่นแล้วนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันละ
ไม่ไกลแต่ว่าเอาไปรถไปรอเผื่อฝนมันตกหนัก
ไม่ไกลค่ะแต่ว่าเอารถไปเดี๋ยวเผื่อฝนตกหนักตอนขากลับ
เดี๋ยวถือเองดีกว่า
มานั่งพูดคุยเรื่องธรรมะกันค่ะวันนี้
ในตาไปไหนล่ะ
พี่ตานี่พี่ตาอยู่นี่พี่ตาจะเข้าไลฟ์ยัง
ไลฟ์สด ไลฟ์สดช่องชุดสีเหลืองอะลูก
หนู ชุดสีเหลืองนะคะทุกคนไปได้เลยนะคะ น้องฟอร์ดอาบน้ำค่ะ
จะให้อาจารย์ เสร็จยังในช่องหรือยัง
อาจารย์มาก็ถามถึงฟอร์ด พออาจารย์ยังไม่มาก็ถามถึงอาจารย์
นี่ โอเคช่องนี้มันไปจากอยู่นั่น
พร้อมนะคะ
อาจารย์ขานุฝาก
ออกแล้วนะคะทุกคนเจอกันค่ะ
แหลมหนูไม่สบาย
เอามาอันเดียวเหรอ
อย่าลูกไม่เห่า ไม่ต้องเห่า นะขึ้นรถก็ได้นะคะพี่ ขึ้นรถก็ได้นะคะ
คุณไปรีบไปดูบ้านทุกวันเลยเหรอ
ไปทุกวันเลยค่ะ
โอ้
ปกติหนูเดินไปทุกวัน
มัน กำหนดมันเสร็จเมื่อไหร่เนาะ
น่าจะประมาณถ้าตัวบ้านน่ะสิ้นปีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
อืม มันมีอย่างอื่นด้วยเหรอนอกจากตัวบ้าน
มีค่ะ
เป็นโรงงานอย่างนี้เหรอ
ใช่เพราะว่ามันทั้งหมดมันอยู่นั่นหมดเลยอะค่ะอาจารย์
อืมรวมในที่เดียว
มีบ้าน มีโรงงานแต่ว่าไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำอะไรใหญ่นะคะมีบ้านมีโรงงานแล้วก็จะมีคาเฟ่ข้างหน้านิดนึง
อืม อ๋อ
ที่หนูแบบจะไว้แบบทำเป็นหน้าร้านเปิดเพื่อแบบให้แบบ เวลาคนมาหาอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่มีที่แบบ
คนมาอย่างเงี้ยเนาะ
หนูไม่มีที่ต้อนรับเขาก็เลยแบบ
โอ้ดีจังเลย อืม
อยากจะทำแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีจัง
พาอาจารย์เดินธุดงค์นะคะทุกคนค่ะ
เออแต่ที่ตรงนี้มันสัปปายะดีจัง
มันเงียบดีค่ะอาจารย์มันไม่พลุกพล่าน แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นซอยเป็นถนนในซอยมันก็เลยจะแบบ ไม่อันนี้
นี่ feel แบบเดินวัดป่าเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันไม่พลุกพล่านสมัยก่อนมันเป็นป่าหมดเลย แล้วก็ถนนเนี้ย
อืม
คนจีนเขามาซื้อเพราะว่ามันมีกงซุยอยู่ เขามาตัดถนนเพื่อแบบเข้ากงซุยใช่ค่ะไม่งั้นก็ไม่มีถนนแบบนี้
อืม เข้าฮวงซุย โอ้ทำถนนเพื่อฮวงซุยเลยนะ
เป็นทาง เป็นสมัยก่อนจะเป็นทางแบบนี้เลยแต่เล็กๆแบบเนี้ยเข้าไปแบบเนี้ย
อ๋อทางป่ายาง ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ครับฝากด้วยครับ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ครับอันนี้ของอาจารย์
ป่ายาง หืม
ใช้คำว่าเสนาสนะ
<laughs> อ๋อศาลาพัก
ที่ตัดยางเอ๊ะไม่ติด
ของคุณแพรรี่ซื้อไว้กี่ไร่เนาะตรงนั้นที่ทำ
ที่จริงอ่ะที่ผืนเนี้ยมันเป็นที่ของทวดค่ะ
อืม
แล้วทวดอ่ะเขาแบ่งให้แม่หนูเพราะว่าเขาคล้ายๆเป็นพ่อบุญธรรมของแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยแบ่งให้แม่หนูครึ่งหนึ่งกับลุงที่เป็นเจ้าของบ้านที่ตอนนี้เขาอยู่จะอยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม
แล้วก็ตอนหลังเหมือนว่าเขาเอาที่อ่ะไปจำนอง แล้วก็เขาไม่มีเงินไปเอาออกแล้วมันก็ขาดไป
อืม อืม
แล้วพอดีโชคดีว่าเจ้าของใหม่อ่ะเขาจะขาย
อืม
หนูก็เลยแบบ กำคืนฝืนทนต้องซื้อกลับมาเพราะว่ามันมีที่แม่อยู่
อ๋อเอาคืนเนาะ อืม
มันก็เลยได้ที่กลับมาทั้งหมดเลยเป็นผืนให้ญ่ทั้งหมด3
โอ
ไร่
3 ไร่
ค่ะแล้วก็ ทีแรกก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำนู่นทำนี่แล้วแต่ว่าลองถมดินถมอะไรไปไปมาๆแล้วก็รู้สึกว่าแค่นี้พอที่จะแบ
อืม
บว่า บริหารจัดการได้
มันต้องเหนื่อยขึ้นเนาะอย่างนี้
เหนื่อยอยู่ค่ะอาจารย์แต่ว่าก็เราหนูไม่ได้ทำอะไรเกินกำลังนะคะอาจารย์
<laughs> เออเออ
หนูค่อยๆทำไปแบบ เรื่อยๆเล็กๆแต่ของหนูปัญหาคือที่อ่ะมันเป็นที่แบบนี้ค่ะอาจารย์เนี่ย มันเป็นแบบนี้ลงไปแบบเนี้ย
อันนั้นไปไหนล่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อหมายถึงตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วหนูก็ต้องถมให้มันเสมอกันหมดเลย
อ๋อ อ๋อตอนแรกเป็นแบบนี้ลึกๆแบบนี้
เป็นแบบนี้เลยเป็นลึกแบบนี้เลย
ขนาดไหนเนี่ยอาจารย์
โอ้ ค่าถมมหาศาล
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ต้องถมดิน
อืม
แล้วก็ถมเสร็จแล้วก็ต้องทำกำแพงกันดิน
อืม
เพื่อไม่ให้ดินมัน
นี่ไงนี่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 
ใช่ใช่เนี่ยแบบนี้ค่ะอาจารย์
โอ้โหมันเยอะมันยึกมันลึกมากอะเนี่ย
เยอะลึกมากค่ะ ไปข้างหลังอะประมาณเกือบ4 เมตร ตรงข้างหลังอะค่ะ
ค่าถมอย่างเดียวก็สร้างบ้านได้แล้วมั้งเนี่ย
ยาลูก ก็ยกเสาไปอะไรไปตอนมีนาค่ะวันที่8 มี
ว่าอาจารย์เห็นที่มันเป็นมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงไหนเนาะอ๋ออยู่ตรงนู้น
อยู่ข้างหลังหนูค่ะที่หนูซื้อลง ตรงแต่ว่าแถว แถวเนี้ยก็จะลงอีกแต่ว่ารอให้เราเอาตัวอาคารลงก่อน
อ๋ออันนี้คือตัวบ้านใช่ไหม
เสร็จแล้วหนูจะเอาต้นไม้ลงหมดเลยใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ไอ้คาเฟ่ล่ะจะอยู่ไว้ตรงไหนนะอ๋อข้างหน้านี่เลยอ๋อ
คาเฟ่จะอยู่ข้างหน้านี่เลย ก็คือมันจะเป็น3โซนนะคะอาจารย์ข้างหน้าจะทำคาเฟ่โซนกลางจะทำโรงงาน
อืม อ๋อข้างหลังจะเป็นบ้าน
แล้วข้างหลังก็จะเป็นบ้านแต่เดี๋ยวจะทำกำแพงจากฝั่งเนี้ยมาฝั่งเนี้ยใช่ค่ะ
แยกพื้นที่อ๋อ โอ้ดีจัง
โรงงานก็คือคล้ายๆแบบเมื่อกี้ค่ะเล็กๆแต่สำหรับแบบให้เราแบบที่ให้เด็กแบบแพ็คของส่งของ
เอาไว้ขายของเนี่ยเออ
<coughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สดเพราะว่าเรา ไม่ได้ทำใหญ่นะคะเพราะว่าเราขายของอ่ะเราขายแค่ออนไลน์
อืม
เราขายออนไลน์เราก็ต้องมีที่แบบให้เด็กทำงานแพ็คของ อะไรแบบเนี้ยค่ะ จัดเตรียมสินค้านิดๆหน่อยๆเพื่อส่งให้ลูกค้า อันนี้พ่อค่ะ อันนี้พ่อค่ะ
อ๋อ
พ่อเขาก็จะ ดูงาน
เป็นคนคุมที่นี่เลยใช่ไหม
คุมงานพ่อก็จะดูงานทุกวัน
จอดไว้นี่แหละใครขับอ่ะ
ยังไม่เสร็จ ก็ติดหน้าฝนนิดนึงค่ะอาจารย์ ติดหน้าฝน
อ๋อบ่อก็จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้เนาะ
อยู่ข้างล่างค่ะอาจารย์ ก็ระวังเลอะนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้บ้านกี่ชั้นนะคุณแพรรี่สองชั้นอ๋อ
สองชั้นค่ะอาจารย์ ทำเป็นสองชั้น แต่ตอนนี้กำลังเพิ่งจะ
ใหญ่อยู่นะนี่
ประมาณเท่าไหร่นะ350ตารางค่ะ
อืม ใหญ่อยู่นะ อืม
เดี๋ยวพอถ้าอาจารย์บวชเป็นพระหนูก็จะนิมนต์อาจารย์ มาจำวัดข้างล่างหนูตั้งใจจะทำเป็น ศาลาริมน้ำ เพราะว่าหนูก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเป็นอะไรเยอะแต่เวลาท่าน
อ๋อ อ๋อเผื่อนิมนต์ท่านมาพักผ่อนที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะเวลาท่านแบบมาจะมาเยี่ยมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะให้ท่านอยู่ข้างล่าง
โอ้ดีจังเลย
บ่อน้ำนี่ก็ขุดเอานะคะอาจารย์แต่ก่อนมันไม่มี
อืม
แต่ก่อนมันไม่มีขุดเอา
คราวนี้ก็จะแบ่งไปอีกโซนหนึ่ง
ค่ะอีกโซนหนึ่งโซนนิ่ง ก็คือมันเป็นความบังเอิญเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าที่จริงที่อ่ะที่เดิมอ่ะเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยแต่พอเราถม
อืมก็คือลึกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้
และอันนี้ขุดลงไปเพิ่ม
ใช่ค่ะขุดหนูขุดบ่อเพราะว่า
อืม
หนูว่าอยากมีบ่อน้ำมีสระน้ำอยู่ที่บ้านเพราะหนูรู้สึกว่ามันเย็นดี
อืมอืม อืมอืม
เอาไว้แบบเราเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไอน้ำเนาะ ไอน้ำมันขึ้น
ก็เลยพอถมดินปุ๊บอ่ะเราถมไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันมีเพื่อนบ้าน
อืมอืมอืม
ถ้ามันถมสูงไปมันไม่ได้
อืม
โดยกฎหมายมันไม่ได้ทำไม่ได้หนูก็ถมแค่นี้ข้างล่างก็เลยมันก็เลยทำให้บ้านอ่ะ
อืม
มีสองโซนแบบนี้ไปโดยอัตโนมัติเลย
อืมอืมอืม
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
อืม
แต่แรก
ศาลาลงตรงไหนเนาะริมริมอย่างนี้เหรอ
ตรงฝั่งนู้นค่ะข้างหลังนู้นเลยให้มันอยู่โซนข้างหลังใช่แล้วก็หันหน้ามา
อ๋อชิดฝั่งนู้น
หันหน้าเข้ามาทางตัวบ้านนะครับมันก็จะเห็นต้นไม้เห็นบ้าน
อ๋อ โหไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยใหญ่โตมโหฬารอยู่นะเนี่ย
ทั้งหมด ประมาณเดินก็เหนื่อยนะคะอาจารย์
<laughs> ใหญ่โตมโหฬารนะเนี่ย
เดินก็เหนื่อยอยู่ เดินก็เหนื่อยอยู่
ต้นไม้เอามาจากไหนเนาะอาจารย์จะซื้อไม้ล้อมอยู่พอดีนะเนี่ย
อันนี้หนูว่าดีมากเลยคือมี FC เขาชื่อพี่ราเชน
เออ
เขาทำไม้ล้อมอยู่ที่อุบลเขาชื่อ
เอ อ
ร้านน้องน้ำมนต์ต้นไม้ใหญ่ แล้วเขาก็หนูว่าหาแล้วเขาก็ทักไลน์มา
อืม
บอกว่าเขามีสนใจไหมอะไรเขาก็ส่งรูปส่งอะไรมาดู แล้วหนูก็ได้มานี่เขาแถมให้ต้นหนึ่ง
อืม โอ้ดีจัง
นะคะที่เราจะเอาแค่สามสี่ต้นแล้วก็ได้แถมมาต้นหนึ่ง
อาจารย์จะซื้อไปลงที่บ้านอยู่พอดีเลยเออดีเลย
แล้วก็เขาไม่คิดค่านี้ด้วยนะคะอาจารย์เขาไม่คิดค่ารถใช่ค่ะ
ค่ารถขนส่ง
รถเทรลเลอร์
แล้วก็เอามาปลูกให้
ที่ใส่มาแล้วก็ลงให้ปลูกให้แค่เราเตรียมแมคโครเตรียมอะไรให้เขาเตรียมแมคโคืรให้เขาค่ะ
อืม อ ม
เตรียมรถเครนให้เขาอะไรเงี้ยเขาช่วย
โอ้ดีจังเลย ได้ FC ดี
เนี่ยหนูก็ลงหมดเลยเนี่ยข้างล่างหนูตั้งใจจะทำให้มันเป็นแบบสวนแบบไม้ผล
อืม
อันนี้ซื้อมาปลูกหมดเลยนะคะไอ้
ร้านเดียวกันนี่เหรอ
คนละนี้คนละร้านค่ะไม้ผลนี่คนละร้าน
อ๋อ
จะมีต้นเงาะต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จก็จะค่อย ลงทุเรียนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
แหมมีอย่างนี้บ้างคงจะดีเนาะ ที่ที่บ้านน้อย
ก็ <laughs>
มีอยู่แค่สามงาน
แต่ก็กว่าจะเป็นอันนี้ได้ก็โอ้โหอาจารย์ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีว่าเราขยัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ทำงาน นี่แค่เห็นหมดเนี้ยหมดไปประมาณ7 ล้านแล้วนะคะอาจารย์
โอ้โห
ตั้งแต่ซื้อที่มาไม่รวมตัวบ้านนะคะ รวมตัวที่
7 ล้านนี่ทั้งปีของอาจารย์เลยนะ
7 ล้าน
ปีที่แล้วนะ
หนูเห็นอาจารย์แบบบ่นเรื่องภาษีอยู่หนูก็เป็นห่วงอาจารย์อยู่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่โดนหนักหนา
แค่เวลาโดนภาษีแล้วมันทำให้เราไม่อยากทำอะไรเลยรู้สึกเหนื่อยมากเลย
ใช่ใช่ โดนเยอะ
กำไรหายหมด
เออ
หนูขายปลาไปอ่ะ แค่3 เดือนอ่ะหนูโดนไป600,000
โอ้โห
แล้วหนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องแปลกใจที่อาจารย์โดนเป็นล้าน
เออ
ยิ่งขายดียิ่งโดนเยอะเพราะว่ามันเป็นของแปรรูป
ของอาจารย์อ่ะ2 เดือนสุดท้ายที่มันมาขึ้น7 ล้านอ่ะ
แสดงว่ามีคนเอฟเยอะใช่ไหมคะ
สองเดือนสุดท้าย ใช่ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงแบบพีคที่เราดังอ่ะแล้วมันก็ขึ้นมาแบบเราขายแค่2
อ่า
เดือนอ่ะได้ยอด7 ล้านอ่ะ แล้วแต่ว่าบัญชีเราดันไปทำเหมาจ่าย
อ่า
มันไม่เอาค่าใช้จ่ายจริงไปจ่าย แล้วค่าใช้จ่ายจริงของเราอ่ะเกือบ90%อ่ะมันไม่เอาไปหักให้เรามันไปทำเหมา ก็เลยกลายเป็นประเด็น
ก็เสร็จสิคะอาจารย์
ฮะ
ก็เสร็จสิครับแบบเนี้ย
เสร็จสิจะเหลือ ก็โดนภาษีเข้าไปล้านกว่าบาท
โอ้โห
เกือบจริงๆก็คือเกือบ2 ล้านนะลงค่าปรับด้วยแต่ได้ไปคุยไปต่อรองแต่ว่าเดี๋ยวไปขอคืนเพราะว่าเราเอาค่าใช้จ่ายจริงเอาเข้าไป
ค่ะ อืม
เนี่ยเดี๋ยวต้องรอทำเรื่อง
ตาถ่ายรูปไว้บ้างสิถ่ายรูปไว้บ้างสิ
ได้ นะมีกล้องอะไรมากันหรือเปล่า
เนี่ยอย่างเงี้ย ถ่ายรูป
ดีนะถ้าตกไม่หนักไม่ได้โอ้มันก็มีภูเขาอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ในข้างหลังข้างเหนือมันจะเป็นภูเขา
โอ้ยังเห็นชัดเนาะ แม้เสียดายบ้านหลังนี้บังนะน่าทุบออกแล้วเกินนะ
แต่ของเราสองชั้นค่ะอาจารย์ก็เห็น
<laughs> เออเวลาขึ้นข้างบนมันก็จะเห็นชัดเนาะ
ใช่ยิ่งไปอยู่ตรงนั้นยิ่งเห็นชัดเลยค่ะไปอยู่ริมนู้น เอาจากเครื่องนั้นแหละหนู ออกจากหน้าไลฟ์อ่ะไม่ต้องลงไลฟ์แค่ออกจากหน้าไลฟ์แล้วก็ถ่าย
นี่ให้ไอของอาจารย์ถ่ายก็ได้เดี๋ยวส่งให้
ได้ออกจากหน้าไลฟ์สิแล้วก็ถ่ายได้เลย ขอบคุณค่ะ
ไม้ล้อมมันสวยดีจังเนาะนี่มันเป็นดินแดงเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์เนี่ยดินแดงดินเนี้ยดีนะคะเนี่ย
นะมันเป็นดินปลูกต้นไม้ขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะดินดี
ก็ใช้ดินถมทั้งบ้านเลยเหรอ
ไม่ค่ะมันจะมีดินสวยบ้างไม่สวยบ้างสลับกันไปแต่ว่าใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินภูเขาอะค่ะอาจารย์
อ๋อเป็นชั้นๆอย่างนี้เหรอ อืม
พี่หมีชอบไหมเอาไปทำได้นะอันนี้เป็นเหล็กนะไม่ใช่ไม้นะเป็นเหล็กกาวาไนท์ค่ะแข็งแรงมาก
อืม
แล้วก็
เออ
ปิดหัวปิดท้ายก็กันสนิมกันอะไร
เข้าใจทำ
หนูแค่อยากให้มันมี feel แบบบ้านคนสมัยโบราณนะคะให้มันกลมกลืนเรื่อยๆเรื่อยๆอีกเพราะว่า
อืม ตอนนี้ทำให้สูงอีกเหรอ
พอฝนมันตกดินมันยุบเราก็ต้องเอามาถมอีกเพราะว่าน้ำขังเนี่ยค่ะเนี่ยเพิ่งเอามาลงยังไม่ได้จ่ายตังค์เขา
มันก็จะยุบลง อืม อืม อืม
10,000 กว่าบาทมาแค่20 เที่ยวที่ดินแดง
อืม
ใช่ค่ะ เนี่ยที่เก่ามันจะเป็นแบบนี้เลยเสมอกันเพราะว่ามันเป็นแปลงติดกันเลย
มาเลย มาเลยถมเยอะไง
พื้นเดิมจากที่ก่อนถมคือเท่านี้เหรอคะ
พื้นเดินจาก ใช่ที่นี่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือพื้นเดิม
ถ้าอาจารย์ได้ที่หลังบ้านนะเนี่ย feel นี้เลยเนี่ยถมแบบเนี้ย
ถ้าถ่ายรูปแบบเก็บบรรยากาศอะไร
ถม2 ล้านนะ
ค่ะ
ปัดถ่ายรูปไว้นะ
ก็จะแบบนี้ตรงนี้ไหมคะอาจารย์เราถ่ายรูปตรงนี้สวยๆมาไหมคะพี่ๆทุกคนเลยด้วยกัน มาไหมคะเชิญค่ะมาเข้ามาด้วยกันเลยมาค่ะมาค่ะจะได้ดูว่ามาหลายคนหน่อยเดี๋ยวเขานึกว่าอาจารย์มาคนเดียว
ถ่ายรวมกันมา เออมาให้หมดเลยมาให้หมดเลยมายืน
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เรียงให้เขาถ่ายรูปให้
เชิญค่ะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ถ่ายให้
เออมาให้หมดเลย มา ข้างนู้นได้อีกนะ
พี่สวัสดีค่ะถ่ายรูปอาจารย์ไหมคะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ มาค่ะเชิญท่านประหลัดไปค่ะ เชิญเลยเชิญเลย โอเคมา
มา
ระวังร่มนะคะ
เออ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อาจารย์เชิญค่ะให้อาจารย์นั่งรถกลับไปดีกว่า
สาธุจ้าสาธุ
ฝนตก
เดินได้
เดินได้ไหมคะอาจารย์
ฝนมันไม่ได้ตกแรง
โอเคค่ะเชิญค่ะอาจารย์
เดินเลย
ได้
โอ้แถวนี้สัปยะจริง
ไม่พลุกพล่านค่ะอาจารย์แล้วก็
อืม
หนูรู้สึกว่ามันดีอ่ะ
อืม
ไม่ว่าแบบ โซนนิ่งเนาะหนูรู้สึกว่ามันแบบ อยู่แล้วสบายใจดีใช่ค่ะ
และพื้นที่มันเหมาะเนาะพื้นที่มันเหมาะมันไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมา
มันเป็นผืนยาวตรงไปเลย
ใช่ ใหญ่ดีจัง
ยิ่งดูข่าวเมื่อวานนะฝนตก ที่ไหนอะเส้นไหนอะติดยาว30 กิโลอะ
อือหือ
หนูก็เลยโอ้อยู่แบบนี้สบายแล้ว
<laughs>
<laughs> อยู่แบบนี้สบายใจ อากาศก็ดี
อยู่ในเมืองก็วุ่นวายเนาะ
วุ่นวายค่ะอาจารย์วุ่นวาย
<coughs> แต่คุณแมรี่ก็มีคอนโดไว้ไปทำงานที่นู่นใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะอาจารย์หนูคืน
อ๋อไม่มีเอ้าแล้วเวลาไปนอนไปนอนที่ไหนล่ะ
ก็หนูอาจจะหนูตอนนี้หนูรับงานน้อยมากๆเลยค่ะอาจารย์งานที่แบบจะต้องไปพักไปค้างแล้วหนูก็จะมีโรงแรมประจำอะค่ะ
อืม อืมนอนโรงแรมเอาสะดวกกว่าเนาะไม่เป็นภาระ
ที่พักประจำแล้วก็นอนโรงแรมเอาเพราะว่า ไปก็ถ้าไปกรุงเทพก็ไม่เกิน2 วันเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
ก็ไปพักคืนอีกวันหนึ่งทำงานแล้วก็กลับ หนูก็มี
อืม เดี๋ยวนี้เข้าเวลาเข้ารายการก็ phone in เอาอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้โฟนอินที่จริงเมื่อวานอ่ะมีของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาก็จะให้หนูไปนะคะช่อง7 อ่ะแล้วก็แต่ว่าหนูไม่ว่างช่างหนูไม่ว่าง
ใช่ใช่ใช่
ยาเห่า ไม่เห่าไม่เห่า ไม่เห่า
ป่ายางพวกนี้เขาก็ยังกรีดกันอยู่เนี่ย
กรีดค่ะอาจารย์กรีด แต่ว่าก็เหมือนว่าหลังๆ ก็เริ่มมีแนวคิดเริ่มอยากปลูกทุเรียนกันเยอะขึ้นเหมือนกัน
เอาไม่ถึงจะรื้อแล้วปลูกทุเรียน
ใช่ใช่ค่ะหลายๆหลายๆสวนนะเหมือนหลังบ้านหนูอะที่เป็นของลุงก็นั้นเขาก็โค่นยางเตรียมปลูกทุเรียนละ
อ๋อแต่คุณแพรรี่ไม่คิดจะปลูกใช่ไหม
มาหนูว่าหนูขายง่ายกว่าค่ะอาจารย์
<laughs> สะดวกกว่าเนอะ
สะดวกกว่า มันต้องดูแลเยอะนะคะอาจารย์ทำสวนทุเรียนอะ
อืม
ต้องมีน้ำน้ำก็ต้องถึงยาต้องถึง
อืม
อะไรก็ต้องถึง แล้วทำสวนนะถ้าทำแบบออร์แกนิกก็ต้องเก่งมากถึงทำได้ ทำแบบอินทรีย์นะคะก็มีคนทำอย่างพี่หนุ่มเมืองจันทร์เขาก็ทำทุเรียนอินทรีย์
อืม อืมอืม อืม
100% แต่ถ้าที่สวนทำส่วนใหญ่ต้องพ่นยาต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันก็
อืม
ไม่ไหว แต่เดี๋ยวนี้ยังดีเยอะถนนหนทางยังแบบ ลาดอันนี้แต่ก่อนนี่โห
ใช่อ่ะแล้วถ้าตรงมาอยู่ตรงนี้แล้วตรงนู้นเอาไว้ทำอะไรล่ะทีนี้
ตรงนู้นก็จะเอาเป็นที่ไว้สำหรับที่จริงพ่ออยู่ค่ะอาจารย์ให้พ่ออยู่แล้วก็จะเอาไว้เป็นที่สำหรับ
อ๋อ
รับรอง เวลาแบบ มีแขกมาหนูก็จะให้พักที่นู่น
อื
แล้วก็ถ้าอนาคตต่อไปไม่มีใครอยู่หนูจะทำเป็นเหมือนแบบบ้านโฮมสเตย์ค่ะอาจารย์ให้คนที่แบบมาที่อาจารย์หาที่พักไม่ได้ก็มาพักบ้านแพรรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อื ม
แบบ คืนต่อคืนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ก็ว่าจะทำ
ก็จะเลื้อยโกดังไอ้นั่นตรงนั้นออกเนี่ยเหรอทำเป็น
อันนั้นไม่ใช่ของหนูค่ะอาจารย์อันนั้นบ้านยายเก่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนั้นนะคือบ้านยายเก่าที่ของหนูว่ามีแค่ตรงที่บ้านเลย
อ๋อ
กับโรงจอดรถที่ลุงเขาแบ่งให้เพราะว่าที่เก่ามันไม่ใช่ที่แม่ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นแปลงเดียวกันหมดแล้วมันใบคนที่ถือ
อืม
อันนี้คือลุง แต่เหมือนตอนนั้นหนูบวชพระหนูก็ขอลุง ว่าแบบให้แม่อยู่ที่จริงบ้านที่อยู่ตอนเด็กจริงๆอยู่ลงไปอีก อยู่ลงไปอีกแคบยิ่งกว่านี้อีกนะคะอาจารย์
อืม อืม
เพราะว่า สมัยก่อนนะปู่ย่าเขามีลูกเยอะ แต่เขามีสมบัติน้อยแต่มีลูกเยอะค่ะ
อืมอืม
ปู่หนูมีลูกตั้ง8 คน 9 คน แล้วที่ก็น้อย
มาสร้างใหม่
ค่ะ
เสียดายอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาไม่ได้ เมื่อวานไปเจอแกแล้วแกบอกว่า ลูกแกไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนเลย
หนูว่าแล้วว่าต้องมาไม่ได้หรอก
อืมตอนแรกแกลังเลมากเลยนะ
อาจารย์งานเยอะ อาจารย์งานเยอะ
ใช่งานแกมากอยู่
แต่ถ้ามาทำรายการอันนี้ก็ได้นะอะไรนะยิ่งศักดิ์สโมสรน่ะ
ก็นั่นน่ะยิ่งสุขสโมสร
เอายิ่งสุขใช่ไหมคะ หน่วยยิ่งศักดิ์นั่นแหละยิ่งสุขสโมสรน่ะมาทำเมนูทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ จริงๆตั้งใจแกตั้งใจจะทำแบบนั้น
ค่ะ
แกก็จะมาอัดรายการนั่นแหละแล้วก็แกจะทำข้าวเหนียวทุเรียน
อะไรอย่างนั้นนะคะ
แต่ปรากฏว่าแกติดแกบอกเสียดายมากเลยแกอยากมาตอนแรกนัดแนะกันแล้วนะว่าเออแบบจะมารถอาจารย์แล้วก็นั่งมาด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏเมื่อวานแกบอกติดลูกไม่อยู่เลยไปต่างจังหวัดกันหมด <coughs> ไม่มีใครดูโรงเรียน เดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าว่างต้องนัดแกใหม่
ไม่ใช่อะไรหนูแกล้งทีมงานอาจารย์ให้ออกกำลัง ให้เดินออกกำลังแต่ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะอากาศดี
เออแต่อากาศมันดี
อากาศดีค่ะเย็น
อากาศเย็นยื่นชื่นใจ
อากาศดีเย็นสบาย ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะที่นี่
อืม ก็รู้จักกันหมดเลยนะแถวนี้
รู้จักค่ะเป็นญาติกันห่างๆกันค่ะนี่ก็รู้จักหมด
อืม
นี่ก็รู้จักหมด
รู้จักกันมันก็ดีหน่อยอะเนาะ
ค่ะ ไม่ต้องเห่าเลย เข้าบ้านไปเลย ไม่เห่าไปอย่างนี้แล้วค่ะมันไม่กัดหรอก เข้าบ้านเลยลูก เข้าบ้านเลยนะ อย่า เข้าบ้านเลยลูก ไป เข้าบ้านเลยสำรวจตรวจตา
มันหน้าตาน่ารักเลย
เห่าไปงั้นเลยค่ะ
แถวนี้น้ำท่วมไหมนะคุณเพลลี่
ไม่ท่วมค่ะอาจารย์
ไม่ท่วมเลยเนาะแสดงว่ามันสูงใช่ไหม
มันมีบ่อเยอะมันเป็นเขาเลยตรงเนี้ยที่อาจารย์อยู่เนี่ยคือเป็นเขา
อ๋อเพราะเห็นว่าเป็นเนินขึ้นมา
เป็นเขาเลยข้างหลังเขาทั้งนั้นเลย
อืม
ถ้าตรงนี้ท่วมก็คือตรงหมู่ในหมู่บ้านข้างล่างอยู่กันไม่ได้แล้ว
<laughs>
ท่วมหมด เนี่ยอันนี้ก็มีบ่อ
เออ
เก็บน้ำ
อ๋อนี่เป็นบ่อใช่ไหม
เช่นบ่อค่ะอาจารย์สมัยก่อนเขาขุดขายลูกรังกัน
อืม
ขุดดินขายกันนั่นก็เป็นบ่อ
ขุดหน้าดินอย่างนี้นะ
เก็บน้ำใช่ค่ะ
โอ้แต่ตรงนี้บรรยากาศดีนะเนี่ย
น้ำไม่เคยแห้งค่ะ
เออ
มีน้ำใช้ทั้งปีเลยตรงนี้
อาจจะมีตาน้ำอะเนาะ หรือมันก็ลึกมาก โอ้ตรงนี้สวยว่ะ
อาจารย์จะมาซื้ออยู่แถวนี้ไหมคะ
<laughs>
ทำสถานปฏิบัติธรรมไหมคะ
เออน่าเหมือนกันนะ อาจารย์มีดูอยู่เหมือนกันนะเขาจะบริจาคให้30ไร่
โอ้ที่ไหนคะอาจารย์
โคราช
อ๋อโคราชน่าทำมากเลยอ่ะ
ติดภูเขาเลยแต่ว่ามันเป็นที่สปก
อ๋อ
มันกำลังมีปัญหากันอยู่ก็เลยว่ากำลังดูกันอยู่ว่าเรารับในรูปแบบมูลนิธิได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยกำลังให้ทนายให้อะไรคุยกันอยู่ เพราะเราไม่อยากรับมาแล้วมีปัญหาไง
อืมค่ะ ดีเลยค่ะอาจารย์
ใช่ ไอเรามันไม่เหมือนคนอื่นซะด้วยประเด็นคือถ้าเวลาทำอะไรพวกนี้คนมันจ้องจับ
ถูกถูกค่ะอาจารย์ทำให้ถูกต้องไหมจะดีกว่า
จ้อง <laughs> เออ ใช่ไม่อยากมีปัญหาทีหลัง
เหมือนหนูอะเลือกภาษีอะหนูจะบอกสำนักบัญชีเลยบอกว่า เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะเอาทำให้ถูกต้องตรงไปตรงมาเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ไม่งั้นมันย้อนหลังมามันวุ่นวาย
ถูกต้องค่ะ
ตามมาแล้วนะ
อันนี้ก็ทีมงานอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่โอ้ลูกศิษย์เขาตามกันมาจริงๆเขาจะมีมากันเยอะกว่านี้อีกแต่คุณแพรรี่เบรกไว้ว่า20
อ๋อ
มันจะมากัน 50-60 มันนะ
ไม่ไอหนูว่าไม่ติดเลยแต่หนูก็กลัวแค่ว่า บ้านหนูจะไม่มีที่พอจะ
<laughs> ใช่มันจะไปยืนตรงไหนกันประเด็น
รับรองแค่นั้นเลย เดี๋ยวรอบ้านใหม่เสร็จก่อนนะคะ
<laughs>
<laughs> มาเป็นร้อยได้เลยถ้าบ้านใหม่เสร็จ
ที่กว้างขวาง เวลาเห็นบ้านคุณแพรรี่ที่ใหญ่อย่างนี้บ้างอยากซื้อที่ข้างหลังเลยนะ
เขาขายไหมคะอาจารย์
ยังไม่รู้เลย ต้องติดต่อเขาก่อน จะดับฝันไปแล้วเจอภาษีเข้าไปดับฝันเลยนะ
เชิญอาจารย์ค่ะ
<laughs> จอดตรงไหนได้เนาะ
เนี่ยชอบมาจอดข้างในก็ได้นะคะอาจารย์เนี่ยตรงอย่างเงี้ยได้
นี่เข้ามาจอด บอกพี่ตาเข้ามาจอดข้างใน
ไม่ใช่เขาทีมงาน
เอาเวลาไลฟ์สดก็ต้องแบบใส่เสื้อผ้ากันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็ปกติเสื้อทีมอ่ะเราจะใส่ถ้าใส่เหมือนกันหมดก็จะใส่เฉพาะเวลาออกโรงทาน
อ๋อ
งานบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็จะเขาก็จะทำกันทุกปี
อ๋อ
ปีละตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามงานบุญอะไรเงี้ยเพื่อให้ใส่เสื้อทีม